สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาไขความลับของสิ่งของรอบตัวกัน ในบทเรียนเรื่อง กลไก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการออกแบบและเทคโนโลยีครับ น้องๆ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงปั่นจักรยานได้เร็ว หรือยกธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาได้ง่าย ๆ นั่นเป็นเพราะกลไกครับ สิ่งนี้จะช่วยให้เราผ่อนแรง หรือเปลี่ยนรูปแบบการเคลื่อนที่ ให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นนั่นเอง กลไกแรกที่ต้องรู้จักคือ เฟืองครับทำหน้าที่ส่งกำลังผ่านการหมุน ลองนึกถึงเกียร์จักรยานนะครับ เราใช้เฟืองทัดแรง เพื่อให้ปั่นขึ้นเนินได้ หรือปั่นทำความเร็วได้ตามต้องการครับ ต่อมาคือ รอกครับ เป็นล้อหมุนที่มีเชือกคล้องอยู่ ถ้าเราชักธงชาติ รอกบนยอดเสาจะช่วยเปลี่ยนทิศทางแรงดึง แต่ถ้าเป็นรอกในรถเครนก่อสร้าง จะทำงานร่วมกันหลายตัว เพื่อช่วยผ่อนแรง ให้ยกของหนักๆได้สบายเลยครับ สุดท้ายคือ คานครับ หลักการง่ายๆ คือการงัดวัตถุรอบจุดหมุน ใกล้ตัวที่สุดคือกรรไกรครับ จุดหมุนอยู่ตรงกลาง ช่วยให้เราตัดกระดาษขาดได้ โดยใช้แรงแค่นิดเดียวครับ เห็นไหมครับว่า กลไกไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย ลองสังเกตสิ่งของรอบตัวดูนะครับ ว่ามีชิ้นไหนใช้เฟือง รอก หรือคานบ้างสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ